รสสีในตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาฤาษีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ เพื่อนๆคะ เราวันนี้เราจะมา ดี ไอ วาย ตะกร้าขนมจีนกันต่อนะคะ เราเอาตะกร้าขนมจีนไปพ่นสีมาแล้วนะคะ ไปพ่นสี แล้วเราก็มาปลูก เขาฤาษีกับ สับปะรดสีนะคะ เราจะเอาสับปะรดสีกับเขาฤาษีปลูกด้วยกันในตะกร้าขนมจีนใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆคะก่อนที่เราจะเอาเขาฤาษีกับสับปะรดสีมาปลูกในตะกร้าขนมจีนนะคะ เราก็ทำการ ตัดตัดเชือกนะคะ เป็นสามเส้นแบบนี้นะคะ เหมือนที่เราเคยทำของคลิปที่แล้วนะคะ แล้วเราก็มามัดตะกร้าไว้ก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็ได้ ตะกร้านะคะ ที่เราผูกเชือกห้อยแบบนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เราก็จะตัดตรงกลางตะกร้านี้นะคะ ตัดตรงกลางตะกร้านี้นะคะ เพื่อเอาสับปะรดสีไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาเขาฤาษีห้อยตรงนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะเราจะใช้คัตเตอร์นะคะ ใช้คัตเตอร์ตัด ตัดตะกร้า ตรงกลางเจาะรูตรงกลางไว้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาปลูกแบบผสมนะคะ เอา สับปะรดสีปลูกไว้ตรงกลาง แล้วก็จะใช้ตะข่ายนะคะรองก้นนะคะ เพื่อกันมะพร้าวสับ ไหลนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ไหลแล้วค่ะ เพราะว่าตะกร้าขนมจีนช่องเขาเล็กนะคะ ช่องเขาเล็ก แต่เรากันไว้นิดนึงนะคะ กันไว้นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มะพร้าวสับลงเลยนะคะ มะพร้าวสับลงเลยค่ะ ลงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสับปะรดสี เพราะสับปะรดสีเขาอยู่ได้ในมะพร้าวสับนะคะ ถ้าเราปลูกแบบนี้เขาก็อยู่ได้เลยค่ะ ลงตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่พอเราเอาเขาขึ้นมา เราก็เอาสับปะรดสีที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้พันนีโอ พันนีโอเขาก็อยู่ได้นะคะ อันนี้เขาลอด ลอดออกมาจากกระถางตรงนี้นะคะ ลอดช่องออกมาตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราต้องทำการตัดเขาออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้สองต้นแบบนี้นะคะ ได้สองต้นแบบนี้นะคะ ก้านเขาแบบนี้ก็อย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาอีกค่ะ เขาก็จะแตกหน่อให้เราอีกหลายหน่อเลยนะคะ ก็เราก็เอาเขาลงไว้ในตะกร้าขนมจีนเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาใส่ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็อัดด้วย อัดด้วย มะพร้าวสับอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ อัดมะพร้าวสับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะเราก็ได้สับปะรดสีแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ จากตะกร้าที่ เขาจะตายแบบนี้นะคะ ที่เขาจะตายที่เราปลูกแบบลักษณะแมงกะพรุนไว้ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ แต่หางเขายังสวยค่ะ หางเขาสวยงามมากค่ะ เราก็เลยจะแก้ไขนะคะ โดยการเอาตะกร้านี้นะคะ ตัดออกเลยนะคะ ตัดออกแล้วก็เอาที่ยังรอดอยู่นะคะ ไปขึ้นตะกร้าใบนี้ใหม่นะคะ เพื่อเราจะเอาไป ปลูกอยู่กับสับปะรดสีนะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่แบบนี้นะคะ ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเขามาต่อกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราก็ตัดเขาที่ยังรอดอยู่นะคะ มาขึ้นไว้ในตะกร้า ใบใหม่นี้นะคะ เพื่อที่เราจะเลี้ยงเขาต่อไปนะคะ แล้วก็ไปแต่งมุมสวยๆได้อีกเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามาสอดใส่ในตะกร้าขนมจีนใบใหม่นะคะ ซึ่งเราพ่นสีสวยๆไว้นะคะ เข้าเป็นเซตเดียวกันนะคะ เราก็สอดเข้าไปเลยค่ะ สอดไว้แบบนี้เลยนะคะ สอดเข้าตรงรูตะกร้าเลยนะคะเพื่อนๆ สอดเข้าตรงรูตะกร้าเลยค่ะ เราตัดหางเขาออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้หางเขามาแล้ว เราก็สอดไปเลยค่ะ สอดไปจนครบนะคะ ค่ะ เมื่อเราเอาเขาฤาษีปลูกไว้ในตะกร้าขนมจีนอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เป็นปลูกด้านตะกร้าคว่ำแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เขาฤาษีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกล้าใบนี้นะคะ มาต่อก้น กับตะกร้าที่เราปลูกสับปะรดสีไว้นะคะ จะปลูกแบบนี้นะคะ แต่เราจะติดกันด้วยวิธีการเราจะเอาลวดนะคะ เราจะเอาลวดสองเส้นนี้นะคะ ใส่ไว้ข้างบนและเพื่อให้มาโผล่ที่ตะกร้าข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เมื่อเราได้ลวดแบบนี้มานะคะ เราก็ทำเป็นรูปตัว ยู นะคะ เป็นรูปตัว ยู แบบนี้นะคะ เราก็เสียบลงไปในตะกร้าค่ะ รูปตัว ยู แบบนี้นะคะ เสียบลงไปในตะกร้านะคะ ให้ลวดทะลุออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้า ตะกร้าที่เราปลูกเขาฤาษีไว้แบบนี้นะคะ มาใส่ ตรงก้นตะกร้า ให้ให้ก้นตะกร้าชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ตรงกับลวดนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ งอลวดขึ้นไปเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็จะได้สับปะรดสีในตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาฤาษีนะคะ ปลูกรวมกันแบบนี้นะคะ ก็จะสวยเก๋น่ารักเลยละค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ